อำนาจอันยิ่งใหญ่แห่งกรรม แม้เชื่อในเรื่องกรรมเพียงไร ทิฐิที่ไม่ชอบ ก็อาจพาให้ทำกรรมไม่ดีได้ เมื่อเชื่อเรื่องกรรมและการให้ผลของกรรมแล้ว ก็ต้องเชื่อในเรื่องทิฐิคือความเห็นด้วย ไม่เช่นนั้น แม้เชื่อในเรื่องกรรมเพียงไร ทิฐิที่ไม่ชอบ ก็อาจพาให้ทำกรรมไม่ดีได้ โดยมิจฉาทิฐินำให้เห็นกรรมดีเป็นกรรมไม่ดี กรรมไม่ดีเป็นกรรมดี แต่การจะรู้ว่าคนมีทิฐิอย่างไร สัมมาทิฐิหรือมิจฉาทิฐิก็เป็นการยาก ต้องอาศัยปัญญาที่ประณีตในการพิจารณา ต้องรอบคอบประกอบด้วยเหตุผล ไม่มีการหลงตัวลืมตัวแอบแฝงอยู่ในจิตใจ ไม่มีตัณหาอุปทานรุนแรง แม้ว่ายังมีอยู่ตามวิสัยของผู้ยังไม่บรรลุมรรคผลนิพพานยังเป็นปุถุชน สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร ชื่อหนังสืออำนาจอันยิ่งใหญ่แห่งกรรม
ขอทุกท่านเจริญในธรรม